ครูกล้าการันตีชีวิตการเปลี่ยนแปลงเลยถ้าใครทำตามครูนะคะชีวิตเปลี่ยนแน่นอนหนึ่งดำรงตนให้เป็นคนดีและมีความสุขสองซื่อสัตย์สุจริตค่ะ ไม่คดในข้องอในกระดูกค่ะสามไม่เอารัดเอาเปรียบใครค่ะ สี่มุ่งมั่นที่จะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานค่ะห้าไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองค่ะ หกค่ะไม่ว่าเจออะไรบอกตัวเองเสมอว่าไปต่อเสมอไปต่อเสมอไปต่อเสมอวันหนึ่งจะเป็นวันของเรา เจ็ดค่ะ อุปสรรคท้าทายอะไรก็ตามทุกครั้งที่เจออย่ากำอุปสรรคไว้และบอกว่าไม่เป็นไรวันหนึ่งจะเป็นชัยชนะวันหนึ่งชัยชนะจะเป็นของเรา แปดค่ะไม่ว่าใครจะนินทาว่าร้ายคุณระหว่างทางคุณต้องเจออยู่แล้วค่ะสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำบอกตัวเองว่าอีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว อีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว อีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว วันนี้ถ้าคนในครอบครัวไม่เข้าใจคุณนั่นก็เป็นเรื่องปกตินะคะนี่คือข้อที่เก้ามีคนไม่เห็นด้วยหรือคนในครอบครัวทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องบอกตัวเรา คือเราอนุญาตตัวเอง